คุณเชื่อไหมครับว่า ความคิดของเรามีพลังมากกว่าที่เรารู้ตัว ทุกสิ่งที่คุณคิด ทุกคำที่คุณพูด ทุกความรู้สึกที่คุณส่งออกไปในแต่ละวัน มันกำลังสร้างพลังงานบางอย่างให้กับชีวิตของคุณอยู่ตลอดเวลา และพลังงานนั้นกำลังดึงดูดสิ่งที่ตรงกับมันกลับเข้ามาหาคุณเสมอ กฎแรงดึงดูดไม่ใช่เวทมนต์ ไม่ใช่เรื่องลึกลับ แต่มันคือกฎของธรรมชาติที่ทำงานเงียบๆเหมือนแรงโน้มถ่วงของโลก คุณอาจจะมองไม่เห็นมัน แต่คุณสัมผัสได้จากผลลัพธ์ในชีวิตของคุณ ถ้าวันนี้คุณมักเจอเรื่องยาก เจอปัญหา เจอความขาดแคลน อาจไม่ใช่เพราะคุณโชคร้าย แต่เป็นเพราะพลังงานภายในของคุณกำลังโฟกัสไปที่สิ่งเหล่านั้น ทุกครั้งที่คุณคิดว่าฉันไม่มีเงินพอ คุณกำลังส่งสัญญาณแห่งความขาดแคลนออกไป จักรวาลไม่เข้าใจคำว่าไม่ มันจะไม่รู้ว่าคุณหมายถึงไม่อยากจน แต่มันจะได้ยินเพียงว่าจน และจะส่งสถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกจนกลับมาเรื่อยๆ
ในทางกลับกัน เมื่อคุณรู้สึกขอบคุณสิ่งที่คุณมี แม้จะมีเพียงเล็กน้อย เมื่อคุณพูดว่า ขอบคุณที่วันนี้ฉันยังมีเงินใช้ ขอบคุณที่มีโอกาสสร้างรายได้เพิ่มขึ้น จักรวาลจะได้ยินสัญญาณแห่งความอุดมสมบูรณ์ และเริ่มส่งสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณอย่างต่อเนื่อง ความร่ำรวยจริงๆ ไม่ได้เริ่มจากจำนวนเงินในบัญชี แต่มันเริ่มจากความรู้สึกข้างในใจของคุณ เมื่อคุณรู้สึกว่าคุณรวยอยู่แล้ว คุณจะเริ่มคิดเหมือนคนรวย ทำเหมือนคนรวย และตัดสินใจแบบคนรวย พลังงานในตัวคุณจะเปลี่ยน ท่าทีของคุณจะเปลี่ยน และสิ่งที่คุณดึงดูดเข้ามาจะเปลี่ยนตาม ผมอยากให้คุณหลับตาแล้วลองจินตนาการดูนะครับ ลองเห็นตัวเองในชีวิตที่มั่งคั่ง คุณตื่นเช้ามาในบ้านที่สงบ สวยงาม อากาศสดชื่น คุณเดินไปที่โต๊ะกาแฟ เปิดบัญชีดูและเห็นตัวเลขที่คุณเคยฝันถึง คุณยิ้มและพูดในใจว่า ฉันทำได้แล้ว รู้ไหมครับ ความรู้สึกนั้นคือพลังแห่งการสั่นสะเทือนที่แท้จริงของความมั่งคั่ง หลายคนเข้าใจผิดว่ากฎแรงดึงดูดคือการคิดแล้วรอ แต่ในความเป็นจริงมันคือการคิดแล้วลงมือ เมื่อคุณโฟกัสที่เป้าหมาย แล้วเริ่มรู้สึกว่ามันเป็นจริงได้ คุณจะได้รับแรงบันดาลใจเล็กๆ ที่พาคุณไปลงมือทำ มันอาจมาในรูปของไอเดียหนึ่งประโยค อาจมาเป็นโอกาสเล็กๆ จากเพื่อน หรือแม้แต่เสียงในใจที่บอกให้คุณเริ่มบางสิ่งตอนนี้ อย่ามองข้ามเสียงเล็กๆ นั่นเลยครับ เพราะนั่นคือคำตอบจากจักรวาล เป็นสัญญาณว่า ใช่แล้ว ทางนี้แหละ เส้นทางสู่ความมั่งคั่งของคุณเริ่มตรงนี้ เมื่อคุณเริ่มลงมือ แม้เพียงเล็กน้อย พลังงานของคุณจะยิ่งเข้มข้น จักรวาลจะเริ่มขยับ ช่วยดึงคน เหตุการณ์ และโอกาสดีๆ เข้ามา และคุณจะเริ่มรู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตมันไหลลื่น เหมือนทุกสิ่งกำลังทำงานร่วมกันเพื่อให้คุณประสบความสำเร็จ
สิ่งสำคัญที่สุดคือศรัทธา คุณต้องเชื่อก่อนเห็น ไม่ใช่เห็นก่อนเชื่อ ศรัทธาคือการมั่นใจในสิ่งที่คุณยังจับต้องไม่ได้ แต่คุณรู้ในใจลึกๆว่ามันจะเกิดขึ้นแน่ ทุกคนที่ประสบความสำเร็จในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐี นักลงทุน หรือศิลปินระดับโลก พวกเขามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน พวกเขาเชื่อก่อนเห็น พวกเขาเชื่อในวิสัยทัศน์ของตัวเองจนกว่ามันจะเป็นจริง ถ้าคุณอยากดึงดูดความร่ำรวย เริ่มจากการเปลี่ยนความเชื่อของตัวเอง พูดกับตัวเองทุกวันว่า ฉันคู่ควรกับความมั่งคั่ง ฉันดึงดูดเงินทองเข้ามาได้อย่างง่ายดาย ฉันเป็นแม่เหล็กแห่งโอกาสดีๆ และความสำเร็จ พูดซ้ำๆจนมันฝังเข้าไปในจิตใต้สำนึกของคุณ เพราะจิตใต้สำนึกคือประตูเชื่อมระหว่างความคิดของคุณกับจักรวาล และจงจำไว้ว่าความกตัญญูคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ยิ่งคุณรู้สึกขอบคุณมากเท่าไหร่ จักรวาลจะยิ่งมอบสิ่งให้ขอบคุณมากขึ้นเท่านั้น ก่อนนอนทุกคืน ให้พูดกับตัวเองว่า ขอบคุณที่วันนี้ฉันยังมีชีวิต ขอบคุณที่ฉันมีอาหารกิน ขอบคุณที่มีโอกาสเรียนรู้ เติบโต และรวยขึ้นในทุกๆวัน อย่ารอให้ชีวิตสมบูรณ์ก่อนถึงจะขอบคุณ จงขอบคุณระหว่างทาง แล้วคุณจะพบว่าชีวิตเริ่มสมบูรณ์ขึ้นจริง ๆ เพื่อนรักครับ ความร่ำรวยไม่ได้เกิดจากโชค แต่มันเกิดจากพลังงานภายในที่คุณสร้างขึ้นในทุกลมหายใจ ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิต คุณไม่ต้องเริ่มจากโลกภายนอก แค่เริ่มจากภายในใจคุณ เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความรู้สึก จากฉันไม่มี เป็นฉันมีแล้ว จากฉันกลัว เป็นฉันมั่นใจ จากมันยาก เป็นฉันทำได้ เมื่อความคิดคุณเปลี่ยน พลังในตัวคุณจะเปลี่ยน และเมื่อพลังเปลี่ยน โลกทั้งใบจะเปลี่ยนตาม จำไว้นะครับ กฎแรงดึงดูดไม่ได้เลือกข้าง มันไม่เลือกคนรวยหรือคนจน มันตอบสนองต่อพลังแห่งทุกคนอย่างเท่าเทียม ใครที่ส่งพลังแห่งความมั่งคั่งออกไป ก็จะได้รับความมั่งคั่งกลับมา ใครที่ส่งพลังแห่งความกลัวออกไป ก็จะได้รับสิ่งที่กลัวกลับมาเช่นกัน คุณมีสิทธิ์เลือกว่าอยากดึงดูดอะไร คุณอยากดึงดูดเงินหรือปัญหา อยากดึงดูดโอกาสหรืออุปสรรค คำตอบอยู่ในใจของคุณเสมอ
ตั้งแต่วันนี้ให้คุณเริ่มวันด้วยความรู้สึกดี เริ่มด้วยคำพูดที่มีพลัง เริ่มด้วยการเชื่อว่าชีวิตฉันกำลังดีขึ้นทุกวัน เพราะสุดท้ายแล้ว ความร่ำรวยไม่ใช่เป้าหมาย แต่คือภาวะของจิตใจ คนที่รู้สึกมั่งคั่ง จะดึงดูดความมั่งคั่ง คนที่รู้สึกขาด จะดึงดูดความขาด และคุณคือคนเดียวที่เลือกได้ว่าจะอยู่ในภาวะไหน อย่าเพียงหวังให้กฎแรงดึงดูดทำงานเพื่อคุณ แต่จงเป็นคนที่ทำงานร่วมกับมัน คิดดี รู้สึกดี ลงมือดี แล้วปล่อยให้จักรวาลตอบแทนคุณ คุณคือผู้สร้างความมั่งคั่งของชีวิตคุณเอง ไม่ใช่เหยื่อของโชคชะตา ไม่ใช่คนที่ต้องรอปาฏิหาริย์แต่คือผู้สร้างปาฏิหาริย์นั้นขึ้นมาด้วยพลังในใจของคุณเอง และเมื่อคุณเข้าใจสิ่งนี้อย่างลึกซึ้ง คุณจะไม่ถามอีกเลยว่า เมื่อไหร่จะรวย เพราะคุณจะรู้ว่า คุณได้เริ่มร่ำรวย ตั้งแต่วินาทีที่คุณคิดอย่างมั่งคั่งแล้ว ขอให้คุณใช้กฎแรงดึงดูดอย่างมีพลัง ดึงดูดเงินทอง โอกาสและความสุขเข้ามาในชีวิตอย่างล้นเหลือ เพราะคุณคู่ควรกับความมั่งคั่งทุกระดับของชีวิตจริง ๆ